บทสรุปหนังสือ จงทิ้งสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด เขียนโดยเกรกแมคคิว สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า งานยุ่งทั้งวันแต่ไม่ได้ขยับเข้าใกล้เป้าหมาย ต้องพูดว่า ใช่ ทั้งที่ในใจอยากปฏิเสธ ทุกอย่างดูสำคัญไปหมดจนไม่รู้จะเลือกอะไร หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาเพื่อช่วยให้คุณเลือก ชื่อว่าจงทิ้งสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด ผู้เขียนคือผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดลำดับความสำคัญและการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย แก่นของหนังสือ เกรงตั้งคำถามสำคัญไว้ตั้งแต่ต้นว่า คุณกำลังเลือกใช้ชีวิตหรือปล่อยให้ชีวิตเลือกแทนคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณทำงานให้มากขึ้น แต่มันชี้ให้เห็นว่าการเลือกทำให้น้อยลง อย่างมีคุณภาพ คือทางสู่ชีวิตที่เปี่ยมพลังที่สุด แนวคิดหลักของหนังสือคือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดและตัดทิ้งทุกอย่างที่ไม่จำเป็น ฟังดูเรียบง่าย แต่ทำได้จริงหรือ คำตอบอยู่ในแนวทางของ Essentialism หรือการเป็นคนที่เลือกทำสิ่งจำเป็นเท่านั้น ด้วยความตั้งใจ หลักการสำคัญ หนึ่ง ทุกอย่างไม่ได้สำคัญเท่ากัน คนทั่วไปมักคิดว่า ถ้าทำได้มากแปลว่าเก่ง แต่ Essentialism บอกว่า ถ้าคุณทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณจะได้ผลลัพธ์มากกว่า นั่นคือการเลือกโฟกัสกับเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่สำคัญจริง แล้วทุ่มเทให้สิ่งนั้นอย่างสุดใจ แทนที่จะกระจายพลังไปกับหลายอย่างที่ดีแต่ไม่จำเป็น สอง การไม่เลือกเข้ากับการยอมให้คนอื่นเลือกแทน ถ้าคุณไม่กล้าปฏิเสธ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจว่าชีวิตควรโฟกัสอะไร สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่ใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่คนอื่นโยนใส่คุณ เราควรเลือกอย่างตั้งใจ ไม่ใช่เพื่อจะทำให้น้อยลง แต่เพื่อจะทำให้ลึกขึ้น สาม การปฏิเสธคือทักษะที่ต้องฝึก หนึ่งในเรื่องที่ผู้คนทำไม่ได้คือพูดว่าไม่ หนังสือเล่มนี้ชี้ว่า การปฏิเสธไม่ใช่ความหยาบคาย แต่คือการเคารพตัวเองและเวลาของเรา คนที่กล้าพูดว่า ขอบคุณที่ชวน แต่ขอปฏิเสธ คือคนที่รักษาพื้นที่สำหรับสิ่งสำคัญในชีวิตได้ดีที่สุด สี่ ไม่ใช่ทำให้เสร็จเร็ว แต่ทำให้ถูกเรื่อง หลายคนหมดพลังเพราะพยายามทำทุกอย่างให้ทัน แต่สุดท้ายไม่มีอะไรสำเร็จจริงๆสักอย่าง ผู้เขียนบอกว่า ให้ลองถามตัวเองทุกเช้า ว่าวันนี้ถ้าฉันทำได้แค่เรื่องเดียว เรื่องอะไรที่สำคัญที่สุด และให้ทุ่มเทเต็มที่กับเรื่องนั้นก่อน เพราะการทำงานแบบลึกและช้า สร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่าตื้นและเร็ว ห้า พื้นที่ว่างในชีวิตคือพลังที่แท้จริง เมื่อเราตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป เราไม่ได้สูญเสีย แต่กำลังคืนพื้นที่ให้กับสิ่งที่ใช่ การมีเวลาว่างไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือโอกาสในการคิดทบทวนและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ชีวิตที่ดีที่สุดจึงไม่ใช่ชีวิตที่แน่นเต็มทุกนาที แต่คือชีวิตที่มีจังหวะหยุดเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง ประโยคสำคัญจากหนังสือ ถ้าคุณไม่เลือกว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คนอื่นจะเลือกแทนคุณเสมอ บทสรุป จงทิ้งสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่คำสอนให้คุณขี้เกียจ แต่คือคำเตือนให้คุณไม่หลงทาง ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆล่อใจ สิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณมีพลัง ไม่ใช่ทำให้มาก แต่คือทำให้แม่น ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าแม้จะยุ่งอยู่ตลอดเวลา หากคุณรู้สึกว่าเวลาหมดไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณกล้าไม่ทำ เพื่อที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่มีความหมายจริงๆ ชีวิตที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดจากการวิ่งเร็วที่สุด แต่เกิดจากการเลือกเส้นทางที่ใช่ แล้วเดินอย่างตั้งใจ นี่คือบทสรุปของหนังสือ จงทิ้งสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด